สวัสดีตอนเที่ยงครับ ตัวกินเต็มดอกมันเลยครับทางนู้นครับพอดีอากาศเปิดก็เลยออกมา เหมือนจะบินข้ามหัวผมไปข้างหลังเลยครับ แวบๆเดี๋ยวต้องต้องดูดีๆก่อนครับ ตัวเยอะเลยพี่น้องครับ เหมือนจะบินเข้าไปในนี้ครับในป่ายูคานะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกับพรานทูนด้วยนะครับ มาดักดูตัวกับ ดอกมันสำปะหลังครับ ไม่รู้อยู่ทางนู้นหรือจะอยู่ข้างหลัง เดี๋ยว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  สักครู่ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน มันอยู่ไหนแน่ ต้องดู ดูจากเกสรดอกมันครับว่าถ้า มีดอกมันเหลืองๆติดขากลับหลังก็แสดงว่าผึ้งอยู่ข้างหลังครับ เนี่ยตัวเยอะเลย โอ้โหตัวเพียบเลยครับอย่างนี้เดี๋ยวรู้กันครับ ไปแล้วไปทางนี้เลยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวถูตัวให้แน่นอนกันครับเดี๋ยวรู้กันครับสักครู่ครับ อ่าสรุปแล้วบินเลียดๆต่ำๆไปข้างหลังผมครับ บินเนี่ยครับเอื่อยๆเอื่อยไปเนี่ยครับ ไปแถวพุ่มไม้ข้างหน้านี่ครับ จะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเท่านั้นเองครับหรือจะตรง เท่านั้นเองครับ ไปเดี๋ยวไปตามกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวต้องไปดูช่องนี้ก่อนที่แรกเหมือนตัวผึ้งบินไปเนี่ยครับ เห็นมีบินไปสองตัวสามตัว ใต้ลอดใต้พุ่มต้นหาดนี่ไปนะครับไม่รู้จะอยู่ยังไงมั่ง ไปนี่แล้วเดี๋ยวไปดักดูช่วงนู้นพุ่มไม้นู้นอีกทีนึงครับว่าจะแวะตรงไหนครับ นี่คือวิธีการดูตัวครับ ถ้าตรงก็จะเห็นบินตรงครับถ้าตัวไม่หมดก่อนนะครับ ไปไปสักครู่ครับเดี๋ยวไปดูใต้นี้กันก่อนครับไปครับสักครู่ครับ เห็นแวบๆแวบๆไปทางนู้นแล้วครับ ป่ายูคาตะกี้ไม่ใช่ครับไม่มี มาตามอีกสายนึง ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเห็นต้องดูอากาศแจ้งๆไปเงี้ยครับอากาศมันครึ้มครับวันนี้ดูยากหน่อย จะอยู่ตรงไหนหนอ มองใส่เงาดำเงี้ยเดี๋ยวก็เห็น ไปเดี๋ยวไปดูตรงอากาศแจ้งๆตรงนู้นดีกว่า หายมาแถวกอลวกนี่แหละครับ อืม เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูตรงที่แจ้งๆใกล้ๆตรงนู้นครับไปครับสักครู่ครับ หายข้ามไปเนี่ยครับ เนี่ย แวบ แวบลงไปตรงเนี้ยครับแต่ไม่รู้จะลงไปอยู่ตรงไหน มาจากข้างหลังมาจากดอกมันนี่แหละครับเดี๋ยวต้องไปดูฝั่งนู้นอีกทีนึง เนี่ยครับแวบไปอีกแล้ว เดี๋ยวมันจะหมดตัวซะก่อนเดี๋ยวต้องรีบไปดูครับฝั่งนู้นครับ ไปสักครู่ครับ บินหายไปข้างหน้านะพี่น้อง เห็นตัวแวบๆไปทางนู้นเลยครับ ช่องเนี้ยครับเมื่อกี้เนี่ยบินข้ามมา บินไปบินมา อากาศมันมืดครึ้มจะดูตัวยากหน่อยครับ ต้องพยายามเล็งดูอากาศแจ้งๆอย่างนี้ไว้ ทางนี้แหละที่แน่ๆอย่างไงก็ทางนี้แน่นอนแต่จะอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง โหเป็นป่าทึบด้วย ถ้าไม่เห็นตัวนี่โหลำบากเลยแล้วครับถ้าอย่างนี้ ยังไงเนาะ โอ้ต้องเล็งดูตัวนานเลยแล้วอย่างเงี้ย ต้องดูอากาศแจ้งๆเงี้ยไว้ครับพี่น้องครับ ถ้าตัวหมดนี่โหหมดท่าเลยละ กระดอกมันนี่เร็วครับ กินไม่นานเดี๋ยวก็หมดตัว อือ เงียบเลยครับไม่เห็นตัวเลยทีนี้ ตัวแมงอะไรบินออกมานึกว่าตัวผึ้ง เดี๋ยวสักครู่นะพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าเจอรังแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีนึงสักครู่ครับ โอ้โหพี่น้องตัวอย่างเยอะรังแค่เนี้ย อือ เนี่ยครับ โอ้โหตัวมาเยอะแยะ <laughs> ทำไมผึ้งรังเท่านี้เองอะ โอ้ยตายตาย อย่างนี้ไม่ตีครับเสียเวลาครับ เนี่ยครับเล็กนิดเดียว ไม่เอาครับรังนี้ เล็กเกิน ต้นนี้มีป่ะ ไม่มีครับ โอ้โห <laughs> จะเก๋ด้วยซ้ำมั้งนะมองเห็นรัง ไม่เก๋ครับรังอ่อนสวยครับ โอ้โหเซ็งเลย ไปไปเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อครับเดี๋ยวไม่ทันเวลาตัว ไปครับ สุดท้ายก็ตามมาจนเจอครับพี่น้องครับ รังไม่ใหญ่ครับ โอ้โหเนี่ยครับหย่อนติดดินเลย นี่ครับพี่น้องครับ โอ้โหอยู่ยังไงนะเก๋แล้วมั้งครับ เหมือนจะหย่อนจะเล่นงานผมแล้วล่ะเดี๋ยวถอยก่อนครับไปหาคบก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวออกออกออกไปหาคบ เดี๋ยวมันจะเล่นงานอ๋อ โอ้โหมาไม่ใช่ใกล้ๆพี่น้อง ไกลลิบเลย โอ้โหจากนู้นที่ผมตามตัวมาไกลลิบเลยครับ เจอแต่รังเล็กๆครับ ไปเดี๋ยวลองไปดูพุ่มนี้ก่อนเดี๋ยวไปหาคบกันด้วยครับไปครับ มาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อากาศฝนลิ้นๆยิ้มๆครับคบก็ไม่รู้จะจุดติดทนได้แค่ไหนครับ ต้องรีบไปครับเดี๋ยวคบดับ <laughs> เดี๋ยวงานงอกครับเมื่อกี้ก็หย่อนตัวใส่แล้วไป ไปเลยครับ มาอยู่ยังไงไม่รู้เนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะแหวกให้ดู ใกล้ๆมีครบแล้วไม่กลัวถ้าครบไม่ดับก่อนนะ นี่เลยครับ โอ้โหอยู่อย่างนี้เลยครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ไปลุยเดี๋ยวจะแตกใส่ก่อน ครบดับแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็งานงอกครับนั่นต่อยแล้วโอ้โห ล่อเขาให้แล้วครับบืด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 ต่อยแล้วต่อยแล้วเดี๋ยวจุดครบให้ติดดีๆก่อน โอ้ต่อยเข้าไป <laughs> งานใหญ่เลยงานนี้ โอ้เนี่ยครับ อยู่อย่างนี้เลยครับโอ้ยแก่เลย ป๊าดอยู่แต่เมื่อไรไม่รู้ <laughs> โอ้ตายเลย แก่ครับพี่น้องครับ เนี่ย โอ้อยู่จนแก่โอ้ยตายตาย เดี๋ยวสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องครับสักครู่เดียวครับ ได้แล้วพี่น้องตั้งกล้องเรียบร้อย ลุย มาซุ่มอยู่จนแก่ แก่ไม่พอดุตั้งหาก ใจเย็นครับพี่น้อง เดี๋ยวหาเดินหาตามร่องน้ำไปเรื่อยๆครับหลังจากตีรังนี้แล้ว ขอได้กินครับนิดๆหน่อยๆยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้ครับ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆฉวยโอกาสตอนฝนหยุดนี่แหละครับ อืม ของยังต้องใจเย็นๆ เดี๋ยว <laughs> ใจเย็นครับพี่น้องครับคบมันดับอยู่เรื่อยเลย ผึ้งมันก็ต่อยครับถ้าคบไม่ติดฝนมันตกด้วย อ่า น่าจะควันดีอยู่ เอาละเอาละ โอ้ควันก็ควันเหลือเกินนะทีนี้ <laughs> โอ้โหอยู่ นี่ครับพอได้กินครับหนึ่งหนึ่งแผ่น ใส่ถุงเหมือนเดิม เพิ่มเติมที่ถุงใหม่ <laughs> เราคบมาตัดผักซะหน่อย น้ำหวานครับไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ พอได้กิน พอได้กินครับพี่น้องน้อยหนึ่งประมาณกักกว่าๆ <laughs> ยังดีกว่าอยู่เฉยๆครับ ไปเดี๋ยวจัดการใส่ถุง เตรียมเอ้ยเตรียมใส่ของกันครับเดี๋ยว สายเดินอย่างเดียวแล้วงานเนี้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเดินดูตามร่องน้ำไปเรื่อยๆครับเผื่อเจออีกครับ ยังไงครับท่านใดเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเดินดูตามร่องน้ำกันครับไปครับ